ปัญหาจากวิกฤตโควิด-19 ที่สะสมก็ทำให้ผู้ผลิต LNG ชะลอการลงทุนค่ะ เพราะความต้องการใช้พลังงานในตอนนั้นมีน้อย จนมาถึงช่วงที่หลายประเทศฟื้นตัวก็ทำให้ความต้องการใช้ LNG กลับมาเพิ่มสูงขึ้น ซึ่งมากกว่ากำลังการผลิตที่มีในตลาดโลก นี่จึงเป็นสาเหตุที่ทำให้ราคาซื้อขาย และสัญญาซื้อขายราคาก๊าซปรับตัวสูงขึ้น ไปอยู่ที่ 450 บาทต่อล้าน BTU ในปี 2565 และสูงสุดที่ 471 บาทต่อล้าน BTU ในปี 2566 และสุดท้ายก็มาส่งผลกระทบกับค่าไฟค่ะ ที่ทำให้พุ่งสูงขึ้นไปอยู่ที่หน่วยละ 4 บาท 69 สตางค์จากที่ก่อนหน้านี้นะคะ อยู่ที่ระดับ 3 บาท 60 สตางค์ค่ะ เรื่องของค่าไฟแพงยังไม่จบเพียงแค่นี้นะคะ ติดตามได้ในตอนต่อไปค่ะ